ลูกลิงไปโรงเรียนแล้วนะ ลูกลิงกระดากระดีอาอาอีอีดีใจดีใจ ได้ไปโรงเรียนแล้วนะ เท่งปะเท่งปะยักเอวยักไหล่แม่ลิงกอดลูกลูบหัวต้องระวังตัวให้ดีรู้ไหม ป้องกันโรคร้ายโควิด ต้องใส่ให้ติดหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆด้วยนะ เจลล้างมือน่ะ มีไว้ต้องใช้ จะเล่นจะวิ่งจะเดิน อย่าเพลิด อย่าเพลิน อย่าเผลอ อย่าไผล ห่างกันสักเมตรสองเมตร อย่าอึง อย่าเอ็ด อย่าโดนน้ำลาย ห้องเรียนโต๊ะเรียนเก้าอี้ เช็ดถูให้ดีก่อนใช้หลังใช้ ของเล่นต้องเช็ดต้องล้างก่อนหยิบก่อนวางก่อนใช้หลังใช้ หนังสือดินสอกระดาษทำความสะอาดจะได้ปลอดภัย ต้องกินอาหารร้อนนะ ปรุงเสร็จกินซะตอนสุกใหม่ๆ แก้วน้ำช้อนส้อมชามจานของใครของมันแยกกันรู้ไหม ใช้ร่วมใช้รวมไม่ดี แม้เป็นเพื่อนซี้ก็ใช้ไม่ได้ ลูกลิงสัญญิงสัญญา ลิงพร้อมและจ้าไปโรงเรียนได้